ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ ในการสอนครั้งสุดท้ายเนาะ ครั้งที่สามของวิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่งนะคะ ในระดับประถมศึกษานะคะ อาจารย์ชื่อนางรัตนาเงินโตนะคะ ครูอาสาสมัครนะคะ ก็วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ ด้วยเรื่อง ภัยทางการเงินนะ เรามารู้กันก่อนว่าลักษณะของภัยทางการเงินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเนาะก็คือหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบหมายถึงหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืม โดยไม่ผ่านสถาบันทางการเงินที่ได้รับอนุญาต หรือถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือธนาคารนะธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุนสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ อย่างนี้คือถูกต้องตามกฎหมายเนาะไอ้ที่ไม่ต้องเหนือจากนี้ก็คือไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อ่ะคราวนี้ การกู้หนี้นอกระบบเนี่ยมักจะมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่งคือไม่มีเอกสารทางกฎหมายก็คือไม่มีสัญญากู้ยืมนะคะ แล้วก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายด้วยนะคะ ในตัวนี้นักศึกษาก็จะต้องทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็จะต้องศึกษาเนาะเพราะว่าในยุคปัจจุบันนะคะ ก็การเป็นหนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดนักศึกษาต้องการนะคะ ที่จะเราไม่มีทางออกและไม่มีทางไปจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดนักศึกษาจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบนักศึกษาก็จะต้องรู้เรื่องพวกนี้นะคะ อ่าอันที่สองนะคะก็คืออัตราดอกเบี้ยสูงนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยมักจะสูงกว่าตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ ในประเทศไทยกฎหมายกำหนดเนี่ยจะต้องไม่เกินนะคะ อันนี้ก็จะเกินเนาะ อันที่สามก็คือกระบวนการที่กู้ง่ายนะคะ เขาก็ไม่ได้ต้องมี การตรวจสอบนะคะ การตรวจสอบ หนี้สินอะไรเครดิตอะไรทั้งนั้น หรือไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ อันนี้คนที่กู้นะคะก็จะต้องเสี่ยงต่อการถูกเอาเปรียบนะคะ อันที่สี่ความเสี่ยงทางกฎหมายและความปลอดภัยนะคะ เมื่อเรากู้หนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านะเราไม่สามารถใช้ได้ตามที่เราตกลงกับเขาไว้นะคะ เราก็อาจจะ ได้รับการข่มขู่นะคะ หรือได้รับการใช้กำลังในการทวงหนี้สินได้เนาะมันก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินหรือครอบครัวเราได้นะคะ อ่าคราวนี้มาดูนะคะ มันจะมีผลกระทบ ผลกระทบยังไงนะ ผลกระทบคือผู้กู้จะมีภาระดอกเบี้ยที่สูงนะคะทำให้ยากต่อการชำระหนี้คืน อาจจะนำไปสู่ทางปัญหาทางการเงินและสังคม เช่นการสูญเสียทรัพย์สินหรือความปลอดภัยทางส่วนบุคคลได้นะ อ่ะอันที่สองนะคะจากหนี้นอกระบบก็จะเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะการหลอกลวงรูปแบบใหม่นะในแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะคะทางการเงินเนี่ยมันจะ เอ่อเอาผลตอบแทนนะคะมันหลอกล่อเรานะในผลตอบแทนที่สูงนะคะได้ระยะเวลาอันสั้นๆนะโดยใช้เงินจากสมาชิกที่เข้าร่วมระบบนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ข่าวมากมายนะคะถ้านักศึกษารับชมข่าวนะคะเยอะแยะมากมายเลยเนาะตามหน้าสื่อทั้งหลายแหล่นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่นะคะ แชร์ลูกโซ่เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการเล่นแชร์นะแต่มันจะเป็นการขายสินค้านะคะบริษัทที่ออกมาเนาะมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะผลกระทบของแชร์ลูกโซ่เนี่ยคือผู้ลงทุนมักจะสูญเสียเงินนะคะเมื่อระบบล่มนะคะก่อให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจเช่นความขัดแย้งทางในครอบครัวและชุมชนสร้างความเสียหายให้กับความเชื่อมั่นในระบบทางการเงินนะคะจากข่าวที่ผ่านมาสูญเสียกันเป็นร้อยๆล้านเนาะ มันเสียหายมากเลยนะคะต่อเศรษฐกิจเนาะลักษณะสำคัญของแชร์ลูกโซ่นะคะคือหนึ่งเขาจะไม่มีผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่มีมูลค่าจริงเนาะอันนี้เห็นไหมเห็นลำลางแล้วเนาะจากข่าวที่เราดูก็เห็นนะคะผลตอบแทนสูงเกินจริงนะคะ แล้วก็การหาสมาชิกเพิ่มนะเขาก็จะให้เราหาลูกทีมเรานะคะอันนี้ก็วงจรไม่ยั่งยืนนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทที่ทำการนี้ก็จะเป็นแชร์ลูกโซ่ทั้งหมดนะคะถ้านักศึกษาต้องการที่จะทำอันนี้นักศึกษาก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้นะคะให้ให้ละเอียดรอบคอบนะคะการป้องกันเนาะการป้องกันเนี่ยก็คือการตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้นะคะว่า ธุรกิจเนี่ยที่เราจะอยากไปทำร่วมด้วยนะคะหรือเราอยากจะไปขายเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมนะคะแล้วก็ ดูนะคะว่าสัญญาผลตอบแทนเนี่ยมันสูงเกินจริงหรือเปล่ามันโอเวอร์เกินไปไหมนะคะว่าเขาจะให้เราได้จริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการลงทุนโดยที่โครงการเนี่ยที่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่โปร่งใสนะคะในนี้แชร์ลูกโซ่ถือว่ามันผิดกฎหมายนะคะในประเทศไทยนะและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะถูกดำเนินคดีนะคะตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดนะคะทางคอมพิวเตอร์แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเนาะ ข่าวเยอะแยะมากมายนะคะนักศึกษาก็ดูนะคะก็ครูก็ไม่ได้ ห้ามที่ว่านักศึกษาจะทำธุรกิจนะคะแต่ว่าจะทำนะคะนักศึกษาก็ต้องศึกษาให้ดีนะ อ่ะมาดูต่อเนาะภัยใกล้ตัวทางการเงินนะคะเป็นอันที่สามนะคะภัยคุกคามหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันและมักส่งผลกระทบนะคะต่อความมั่นคงของเราเนาะและครอบครัวนะคะโดยส่วนมากเนี่ยเราอาจจะมองข้ามนะคะแล้วก็เราก็อาจจะไม่ได้ทันระวังนะ ลักษณะเป็นอะไรนะ เป็นการหลอกลวงทางการเงิน เป็นหนี้นอกระบบการใช้บัตรเครดิตเกินตัวนะคะ อันนี้ระบบครูพูดไปแล้วนะคะ ในการใช้บัตรเครดิตเกินตัวเนาะ แล้วก็ความรู้เท่าไม่ถึงการในการลงทุน การโจรกรรมข้อมูล ภัยจากสัญญาที่ไม่โปร่งใสนะคะ แล้วก็ การที่เราไม่มีแผนสำรองทางการเงินเนาะ วิธีการป้องกันเราจะป้องกันยังไงได้นะคะ ก็เราก็ต้องศึกษาและก็ทำความเข้าใจในผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนนะคะ หลีกเลี่ยงการกู้ยืมหรือการทำธุรกรรมที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะคะ วางแผนการเงินที่เหมาะสมนะ เช่นการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วเราก็ต้องเก็บข้อมูลนะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเราทางการเงินนะให้ปลอดภัยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย เราก็ต้องมีความรู้นะคะเราต้องดูข่าวบ่อยๆ ถ้าเราจะลงทุนซื้อหุ้นหรือทำอะไร เราก็ต้องศึกษานะคะ ศึกษาวิธีการให้ชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุน หรือถ้าเราจะลงทุนเราก็ต้องลงทุนในปริมาณที่น้อยก่อนนะคะ เพื่อว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วนะคะ เงินที่เราเสียไปเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะนะคะ เอาต่อไป ตอนนี้มากมายนะคะ ทุกคนเจอ ครูเชื่อว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่มีใครไม่เจอหรอกคนที่มีโทรศัพท์เจอหมดเจอมากเจอน้อยแค่นั้นเองนะคะ บางคนก็รู้ตื่นแล้วนะว่าเออเราเจอแล้วเราจะทำยังไง บางคนรับสายปุ๊บก็วางสายไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันมาด้วยวิธีไหนนะคะ เขาก็จะหลอกลวงหลอกลวงเราเนาะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์นะคะ ทางการเงินนะคะ แต่สิ่งที่เราจะไม่ควรเปิดเผยคืออะไรเลขบัตรประชาชนใช่ไหมคะ บัญชีธนาคาร แล้วก็รหัส โอ ที พี รหัส โอ ที พี เนี่ยมันก็จะส่งเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส เรานะคะ เวลาที่เราจะต้องทำธุรกรรมทางการเงิน เขาก็จะให้เป็นลักษณะการยืนยันตัวตนนะคะ อ่า ลักษณะสำคัญนะคะ อันเนี้ย มันจะแอบอ้างเป็นหน่วยงานนะคะ หรือบุคคลที่น่าเชื่อถือ ครูคิดว่าทุกคนจะต้องได้รับโทรศัพท์จากตำรวจนะคะ ซึ่งอยู่แถวแถวหนองคายหรือไม่ก็เชียงรายประมาณนี้นะคะ หรือบางทีก็หมายศาลนะ หมายศาลไปถึงบ้านเลยนะคะ เราเห็นเราก็ตกใจเนาะ เพราะว่ามันเป็นตาคุดนะคะ ที่มันออกจากหน่วยงานราชการนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีว่าเราจะต้องทำยังไงกับเรื่องพวกนี้นะคะ อ่า ที่สองก็คืออาจจะสร้างสถานการณ์เร่งด่วนนะคะ หรือกดดันเราเนาะ เพราะว่า รูปแบบการหลอกลวงสมัยเนี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เขาสามารถใช้ เอ ไอ ที่จะสามารถปลอมแปลงเสียงนะคะ ของญาติพี่น้องเราเหมือนเป๊ะนะคะ เหมือนเป๊ะเลย เราฟังปุ๊บเราไม่รู้เลยนะ ว่าคนเนี้ยคือพี่น้องเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากเพราะว่า ถ้าเราอยู่บ้านเดียวกันเมื่อเช้าเพิ่งออกจากบ้านโอเค เรื่องราวพวกนี้เรายังสามารถซักไซ้ได้เรียงกันได้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่คนละที่นะคะ โทรมาเนาะ โทรมาบอกเราสมมติว่าอาจารย์ได้รับโทรศัพท์โทรมาบอกอาจารย์ว่าเอ่อลูกสาวของอาจารย์ประสบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เราก็ตกใจนะคะ ถูกไหมเป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเอ่อมันจะมีเรื่องทางกฎหมายอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมีวิธีการนะคะ วิธีการว่าเราจะต้องทำยังไงกับเรื่องพวกนี้นะคะอ่ะอันต่อไปคือมันจะหลอกหลอกให้เราเปิดเผยข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวเรานี่แหละนะคะ บางที เราก็บอกไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะก็บอกไปนะนึกว่าโทรมาจากหน่วยงานเราก็บอกไปนะคะ ทีนี้อ่ะต่อไปพอบอกมันเสร็จมันก็จะหลอกให้เราโอนเงินนะคะโอนเงินในบัญชีเรามีเท่าไหร่นะคะมันก็หลอกไปหลอกทีละนิดละหน่อยโทรมาทีละครั้งสองครั้งนะคะว่าบางคนตกใจไงหรือบางคนก็ถูกอ่าเขาเรียกไงล่อลวงด้วยการที่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงนะคะเราก็คิดว่าเราจะได้มานะคะจริงๆแล้วก็ศูนย์หมดเลยนะคะอ่ามาดูวิธีการป้องกันที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะหนึ่งก็คือเราอย่าหลงเชื่อนะคะสายโทรศัพท์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือคือเลขอะไรเลขเยอะๆมากๆเลยนะมันจะขึ้นด้วยศูนย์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 หรือหกมายาวเป็นหางว่าวอะนะคะเลขพวกนี้มันก็คือเลขที่มันไม่น่าเชื่อถือนะคะหรือว่าบางทีก็มาเลยเนาะมาทางเป็นไลน์มาทางรูปรูปพูดได้ขยับปากที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ เอ ไอ นะคะเลียนแบบมาเหมือนเป๊ะนะตำรวจมาเลยใส่ชุดนะคะก่อนที่ท่านใจนี่แคปรูปไว้ก่อนนะคะไม่ต้องไปตื่นเต้นนะไม่ต้องไปตกใจแคปรูปมันไว้มันติดยศถูกหรือเปล่าบางคนมันก็ติดยศไม่ถูกนะคะเรามีนะคะเดี๋ยวนี้เรามีสื่อในมือนะคะเราสามารถตรวจสอบได้เรามีโทรศัพท์สองเครื่องเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตื่นตระหนกตกใจไปนะคะหาลูกหลานนะคะที่ แจ้งเขาแล้วก็บอกเขาว่าเรื่องแบบนี้แบบนี้นะคะเราอย่าคิดอยู่คนเดียวนะคะเรามีบุตรหลานหรือเรามีเพื่อนเรามีคนข้างบ้านนะคะ เราก็สามารถบอกเขาได้นะคะเรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายนะคะเพียงแต่เราต้องช่วยกันระมัดระวังนะคะ อ่ะอันที่สองต่อไปคือเราจะไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวคือที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้นะมันจะมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะเลข โอ ที พี นะคะถ้าเราทำธุรกรรมใดๆก็ตามแต่นะคะที่เงื่อนไขของทางราชการเขาอาจจะเอ้ยเงื่อนไขของทางธนาคารนะคะที่เขากำหนดเช่นถ้าเราจะโอนเงินนะคะเนี่ย วันเนี้ยเราโอนได้ไม่เกิน ห้าหมื่น แต่ถ้าเราเกินจากนั้นนะคะเราต้องมีการยืนยันตัวตนนะคะมันก็จะมีเลขพวกนี้ส่งมาให้เรานะคะ แล้วเราก็พิมพ์ไปนะเลขพวกนี้เราไม่ควรบอกแก่ใครนะคะเราควรจะรู้คนเดียวเนาะการทำธุรกรรมก็ควรที่จะรู้คนเดียวนะคะ อ่าต่อไปเราก็ ห้ามโอนเงินให้กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ อันนี้ทุกคนก็ไม่น่าเนาะถ้าเราไม่รู้จักเราคงไม่โอนหรอกนะคะแต่ถ้ามันหลอกในทางที่ว่าเป็นตำรวจหน่วยงานอะไรก็ตามแต่นะคะท่านคิดไว้ได้เลยว่าหน่วยงานอะ มันไม่ควรที่จะมาเรียกเงินกับเราทางโทรศัพท์ถ้ามันมาเรียกเงินกับเราทางโทรศัพท์ถ้าเกิดเราอัดคลิปไว้แล้วเราไปแจ้งเขาเขาก็จะโดนนู่นนี่นั่นได้ถูกไหมคะเราคิดไว้ได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราไม่ต้องไปตื่นเต้นนะเราตั้งสติตั้งสติอย่าตื่นตระหนกนะคะตั้งสติก่อนอันดับแรกเลยไม่ใช่อะไรมาเราเป็นคนตื่นตกใจเราก็รีบเลยกดโอนเลยอะไรเงี้ยนะคะให้นับหนึ่งถึงสิบไปในใจก่อนนะหนึ่งถึงสิบไปก่อนเสร็จตั้งสติก่อนนะคะถ้าไม่รู้หันไปสะกิดลูกคนข้างๆถ้าอยู่คนเดียวเดินไปบ้านเพื่อนนะคะหรือโทรไปหาลูกเต้าเราก็ได้ว่าเออเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่ง มือเร็วรีบกดให้ไปนะคะเงินเราก็จะไม่เหลือในบัญชีเลยนะถ้าเราทำแบบนั้นนะคะ อ่าคราวนี้ผลกระทบนะคะ ผลกระทบที่มันเกิดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเป็นการสูญเสียเงินจำนวนมากนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเราอาจจะ ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ เช่นการเปิดบัญชีปลอมนะคะ มันก็จะเกิดการก่ออาชญากรรมนะ บัญชีปลอมหรืออย่างเรียกว่าบัญชีม้านะคะ อันนี้เพราะถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบนะคะ ต่อจิตใจของเราเนาะ เราก็จะเกิดความเครียดและเกิดความวิตกกังวลได้นะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการรู้เท่าทันกลวิธีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ตั้งสติให้มากที่สุดนะคะ ค่ะ ในนี้ก็จบแล้วนะคะกับวิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่งนะคะ ในระดับประถมศึกษานะคะ ในอาทิตย์หน้าก็พบกับวิชาต่อไปนะคะ อันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ